สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสตาร์ทเครื่องรถนิสสัน BigM จอโค้งปี 96 พวงมาลัย power นะครับนิสสัน BigM จอโค้งปี 96 พวงมาลัย power นะครับ รถพร้อมใช้งานครับเก็บสภาพพร้อมใช้งานเลย รถสวยๆนะครับ ครับไปดูเครื่องกันครับ เครื่องตัวนี้เป็น BD25 ฝาแดงมันนะครับตรงสเปคนะครับ BD25 ฝาแดงมันตรงสเปคนะครับ ระบบเบรกสมบูรณ์นะครับ เบรกสมบูรณ์เลยเครื่องนิ่มๆนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับ รอบเครื่องเดินเรียบนะครับ อัตราเร่งปกติ น้ำปกตินะครับน้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับความร้อนปกตินะครับ คันหน้าเลขเดิมยังอยู่นะครับสวยๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับพวงมาลัย power เลี้ยวซ้ายขวานิ่มๆนะครับไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะครับ รถสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับรถบ้านสวยๆพร้อมใช้งานเลยครับ เส้นรอบคันตรงๆนะครับ เส้นรอบคันตรงๆ เส้นตรงนะครับรถสวยๆนะครับ ฝาท้ายมีแตกร่อนหน่อยนะครับ มีตำหนิฝาท้ายแตกร่อนหน่อยนะครับ ช่วงล่างดีครับชัดซีสวยไม่ผุไม่ดามนะครับช่วงล่างดีชัดซีสวยไม่ผุไม่ดามนะครับ ภายในปกติดีครับแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะ กำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่ ท้องหลังคาสวยนะครับท้องหลังคาสวย เบาะกำมะหยี่พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นใช้งานปกตินะครับ ครับนิสสัน BigM ปี 96 จอโค้งพวงมาลัย power นะครับนิสสัน BigM ปี 96 จอโค้งพวงมาลัย power นะครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ